สวัสดีครับนี่คือรายการ The Nob นะครับเรามาเกาะติดสถานการณ์นะครับความร้อนแรงทางการเมือง นะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะในสัปดาห์หน้าซึ่งมีหลายเรื่องที่เป็นเรื่องร้อนๆที่มีผลกระทบที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าประเด็นที่สำคัญก็คือหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการประชุมพรรคร่วมรัฐบาลเป็นการกินเลี้ยงนะครับโดยใช้ชื่อหัวข้อว่าร่วมมือร่วมใจรัฐบาลประชาชนอันนี้จัดขึ้นในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์การจัดขึ้นครั้งนี้ต้องจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเป็นการกินกันในระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลมีการเชิญคณะรัฐมนตรีกรรมการบริหารพรรคสสกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีเลขานุการรัฐมนตรีและที่ปรึกษารัฐมนตรีคือเป็นการเลี้ยงใหญ่ที่โรงแรมอีทอินนะครับแกรนด์โฮเทลพญาไทนะครับอันนี้คือเป็นการจัดครั้งใหญ่ที่สุดหลังมีการจัดตั้งรัฐบาลเพราะเชิญครบหมดเลยประเด็นสำคัญเนี่ยเท่าที่มีการพูดคุยกันเนี่ยนะครับก็คือว่าตอนนี้เหมือนว่ารัฐบาลเองเนี่ย ตั้งมาประมาณห้าเดือนนะครับแล้วก็เกิดกระแสอะไรต่างๆมากมายโดยเฉพาะเรื่องการทำงานนะครับดูเหมือนว่ารัฐบาลเองกระแสต่างๆเนี่ยไม่ค่อยจะดีการจัดตั้งกันครั้งนี้การมากินเลี้ยงกันครั้งนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานในช่วงที่ผ่านมาซึ่งดูเหมือนว่าอาจจะมีปัญหากันอาจจะการประสานงานอะไรต่างๆและก็มีรวมถึงเรื่องของสิ่งที่เรียกว่านโยบายสำคัญสำคัญที่ยังไม่ไปข้างหน้าการเลี้ยงครั้งนี้จึงเป็นสัญญาณที่เหมือนว่ารัฐบาลเองอาจจะได้ทบทวนหรือจะได้ที่จะเดินหน้ากันต่อไปนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่อการพบปะกันครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่ให้เห็นว่ารัฐบาลเศรษฐาเนี่ยจากเนี้ยจะเดินหน้าไปได้มากน้อยแค่ไหนอะไรต่างๆจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าครั้งนี้เป็นการประชุมที่ค่อนข้างจะมันมีความหมายมีการส่งสัญญาณกันนะครับจึงจึงจึงต้องจับตามองยิ่งว่าการประชุมครั้งนี้จะมีผลได้ขนาดไหนยังไงนอกจากการประชุมนะครับการ ดำเนินการกินเลี้ยงของพรรครัฐบาลในครั้งนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลนะครับการแจกเงินดิจิทัลเนี่ยวันที่สิบห้านะครับก็จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการชุดใหญ่นะครับเขาเรียกว่าคณะกรรมการโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตจะประชุมกันวันที่สิบห้าซึ่งดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยโอกาสที่จะ เดินหน้าต่อเนี่ยมันครึ่งๆนะครับเพราะว่าหลังจากที่ปปช.มีมติออกมานะครับทักท้วงแล้วก็พูดชัดนะครับไม่เห็นด้วยกับให้รัฐบาลกู้เงิน ทำให้รัฐบาลเนี่ยจะเดินหน้าก็ยากลำบากนะครับเพราะว่าเกรงว่าอาจจะเกิดปัญหาเรื่องของผิดกฎหมายบ้างอะไรบ้างต่างๆเพราะว่าปปช.เคยทักท้วงเรื่องจำนำข้าวมาแล้วแล้วพอมาทักท้วงเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตก็อาจจะกลัวว่าจะเกิดปัญหาขึ้นดังนั้นในวันที่สิบห้าเนี่ยคณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ยก็จะดูนะครับว่ารายงานของปปช.ที่เสนอเข้ามาเนี่ยจะสามารถไปดำเนินการได้แค่ไหนอย่างไรแต่ว่ามาถึงตอนนี้นะครับมันสร้างปัญหาให้กับรัฐบาลมากพอสมควรก็ยังไม่ฟันธงชัดนะครับว่าท้ายสุดแล้วรัฐบาลจะเอาอย่างไงนะครับประเมินณเวลานี้เนี่ยนะครับโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะว่าจะเดินหน้าต่อไปหรือไม่หรืออาจจะลดวงเงินลงซึ่งก็ต้องดูนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเพื่อไทยจะดันหน้าเรื่องนี้ ยังไงต่อไปเพราะว่าถ้าเดินหน้าเต็มสูบก็แน่นอนว่าจะโดนกับดักของปปชแน่นอนแล้วก็มีการวิเคราะห์กันต่างๆนานาว่าปปชเองก็อาจจะต้องไปโยงกับการเมืองโดยเฉพาะของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งมีสายสัมพันธ์แนบแน่นกับปปชมีการเชื่อมโยงไปยังสวที่อาจจะต้องในการตรวจสอบรัฐบาลถ้าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลเองก็กังวลอยู่โดยเฉพาะการนำของพรรคเพื่อไทยฉะนั้นเนี่ยเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันยังไม่สะเด็ดน้ำและก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตามองเป็นอย่างยิ่งว่าท้ายสุดรัฐบาลจะปรับแผนยังไง เดินหน้าไปก็ลำบากนะครับถอยหลังก็ลำบากมันเป็นส่งผลอนาคตต่อตัวนายกรัฐมนตรีและก็พรรคเพื่อไทย แต่ว่าแนวโน้มก็คือว่ารัฐบาลอาจจะลดไซส์โครงการนี้ลงไปก่อนคือแทนที่จะได้ใช้เงินแบบห้าแสนล้านก็อาจจะลดลงมาเป็น step ก่อนหรือไม่อย่างไรหรือจะเอางบ ปีหกเจ็ดซึ่งอาจจะใช้ไม่ทัน มาใช้ก่อน มาเป็นหัวเชื้อไว้ก่อนอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะเป็นทางออกทางหนึ่งนะครับดังนั้นวันอังคารที่สิบสามอันนี้ก็จะเป็นเรื่องการชี้ชัดเรื่องทิศทางประเด็นร้อนทางการเมืองนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เวลาหมดนะครับพบกับเราได้ใหม่นะครับทุกวันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ